สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ กลิ่นที่กำลังอยู่ในกระแสมากๆ Dior Sauvage Elixir ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่านุ้ยชอบรุ่นไหนของ Dior Sauvage มากที่สุด เพื่อนๆบางคนอาจจะดูรีวิวแบบ first impression ของนุ้ยไปแล้วนะคะ แต่ยังไงก็อย่าพลาดรีวิวอันนี้นะ เพราะนุ้ยจะมารีวิวแบบละเอียด แล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังด้วยว่า Elixir ซึ่งออกมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีความแตกต่างยังไงกับตัว Original เขา อี ดี ที อี ดี พี นะคะ และตัวล่าสุดก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือตัว Parfum ค่ะ Perfumer ยังเป็นท่านเดิมนะคะ ก็คือคุณ François Demachy ค่ะ Top note มี Cinnamon Cardamom Nutmeg นะคะ และก็เกรปฟรุตขาดไม่ได้เลย Middle note จะเป็นลาเวนเดอร์ค่ะ Base note จะมี Sandalwood Amber Licorice และ Vetiver ค่ะนุ้ยไปได้ sample มานะคะ ขวดเขาหน้าตาเหมือนเดิมเลยเนาะ แต่ว่ามีเขียนว่า Elixir นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่าน Elixir หรือ Elixir นะ ตรงนี้นุ้ยฉีด Elixir ไว้นะคะ นี่นุ้ยจะฉีดตัว Parfum ค่ะ อี ดี ที กับ อี ดี พี นี่ไม่ฉีดแล้วนะ เพราะไม่งั้นนี่จะมึนตึบมาก วันนี้จริงๆแล้วนุ้ยฉีดไปประมาณ สี่ห้า สเปรย์ สี่ห้า หนละนะคะ Elixir เนี่ยคือความโดดเด่นของเขาครั้งแรก ถ้าดูใน first impression นะนุ้ยแบบอึกสะอึกสะอึก ไม่ใช่สะอึกสะอึกนิดนึง เพราะว่ากลิ่นเครื่องเทศแรงมาก แต่นุ้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดสเปรย์จากขวดเต็มของเขาอะกลิ่นเครื่องเทศความขมที่นุ้ยบอกไปนะ แรงกว่าตัว tester อีก tester เอ่อตัว top note เขาอาจจะจางลงก็ได้นะคะ ครั้งแรกที่เพื่อนๆดมเนี่ยจะรู้สึกถึงความขมเหมือนกับเครื่องเทศกลิ่นยาจีนอะขมแบบนั้นเหมือนอียาลูกกลอนเม็ดๆงั้นอะอืมพร้อมกับความหวานในสไตล์ amber ลาเวนเดอร์เย็นๆเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะมีความเย็นอาจจะบวกกับเกรปฟรุตด้วยก็ได้แต่เกรปฟรุตนี่ไม่ได้เด่นนะคะ มันทำให้กระอมเปรี้ยวมากกว่า และและลาเวนเดอร์เนี่ยมันจะทำให้อารมณ์รู้สึกแบบเย็นๆ เวลาใช้ tester ค่ะ ความขมจะไม่รุนแรงเท่าจากขวด original นะคะเออแล้วก็จางเร็วกว่าด้วยซึ่งคิดว่าไอ้ความขมของเขาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ทำให้กลิ่น Elixir เนี่ยโดดเด่นนะคะ ราคาเนี่ยแพงขึ้นเยอะเลย หกสิบมิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญนุ้ยเข้าใจว่าเมืองไทยยังไม่เข้ามานะลองบน tester แบบนี้รู้สึกว่าชอบมากกว่าจากขวดจริงอีก อาจจะเพราะว่าความขม แบบยาลูกกลอนเนี่ยมันไม่ได้ชัดเท่าค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้ดูมีมิติน่าสนใจ Elixir นะคะ เป็นกลิ่นที่ฟุ้งค่อนข้างดีเลยนะ โดยเฉพาะเวลาอากาศร้อนๆ กลิ่นค่อนข้างหนักเลยทีเดียว เพราะว่าความเป็นเครื่องเทศค่อนข้างเด่นชัด แต่ว่าเครื่องเทศเนี่ยจะค่อยๆละมุนขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลาเหมือน blend ออกมาได้กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ช่วงแรกอาจจะโดดไปนิดนึง ในความรู้สึกนุ้ยนะ เพราะว่าพอโดดแล้วถ้าเกิดเราไม่ใช่ แฟนคลับกลิ่นเครื่องเทศในทำนองนี้ที่ขมๆนิดนึง เราอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่พอเขา blend กลมกล่อมมากขึ้นเนี่ย มันก็โอเคมากขึ้นบวกกับมีอารมณ์แบบความเย็นๆหน่อยนึงของลาเวนเดอร์ค่ะ และความหวานจะเป็นหวานในสไตล์ amber ที่ค่อนข้างข้นนิดหนึ่งกลิ่นไม้ก็จะค่อยๆ blend ชัดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ และแน่นอนในกลิ่นนี้มันไม่มี ambroxan ซึ่งมันเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้ Sauvage โด่งดังอะนะ ทีนี้ถ้าเทียบกับตัว อี ดี ที กลิ่น ambroxan มันจะชัดเจนมาก มันทำให้ youthful แล้วก็เซ็กเซ็กซี่ด้วย และทางด้าน Eau de Parfum นะคะ เขาก็ยังมี ambroxan อยู่แต่ว่าลดลงมาลดลงมาพอสมควรเลย ถ้าคนไม่ชอบ ambroxan ก็อาจจะรู้สึกดีได้ค่ะ ส่วนตัว Parfum เนี่ยไม่มี ambroxan เลย กลิ่นมันก็จะ smooth ขึ้น สี่ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมี ดี เอ็น เอ ของตัว original อยู่ค่ะ เพียงแต่ว่ามีมิติที่ต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะคะ สิ่งที่โดดเด่นของ Elixir เนี่ยก็คือความเป็นเครื่องเทศที่ชัดเจนจะเป็นเครื่องเทศที่ขมๆนิดนึง แต่ความขมจะค่อยๆลดลงนะคะ และกลิ่นก็ชัดเจนที่สุดเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆ และแน่นอนความเป็นไม้ก็ชัดเจนกว่ากลิ่นอื่นด้วย ช่วงแรกอาจจะมีเครื่องเทศที่เด่นขึ้นมา แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม้เนี่ยก็จะออกมาพอๆกับเครื่องเทศ และเป็นกลิ่นที่ติดผิวได้ดีคือเกิน แปด ชั่วโมง ทั้งสี่ตัวเนี้ยติดผิวนุ้ยได้เกิน แปด ชั่วโมงหมดเลย แต่ว่า Elixir เนี่ยติดได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะนุ้ยไม่ชอบกลิ่นเครื่องเทศที่ขมแบบนี้ เพราะทำให้นุ้ยนึกถึงยาจีน และบวกกับมันก็ add อายุเข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเหมาะกับคนที่ทำงานแล้วเป็นต้นไปอะค่ะ กลิ่นสุดท้ายของเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จะเป็นเครื่องเทศไม้ amber ขมๆนิดนึง ความเป็นเครื่องเทศจะลดลงค่ะ และไม้จะเพิ่มขึ้นดมง่ายขึ้นสบายจมูกมากขึ้นค่ะ แล้วก็หวานลดลงด้วย และกลิ่นเนี่ยจะโชยอยู่เรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในอากาศที่ร้อนเหมาะกับอากาศเย็นๆนิดนึง หรือว่างานกลางคืนค่ะ หรือว่าจะเอาไปออกงานก็ได้ก็ให้ความรู้สึกภูมิฐาน เออนุ้ยไม่แนะนำสำหรับเด็กมหาลัยค่ะ เพราะนุ้ยว่ามันจะ add อายุทำให้เราดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพื่อนๆคนไหนเคยลอง Elixir บ้างคะแล้วชอบไหมลองคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วรู้สึกไหมว่ามันกลิ่นขมเหมือนยาจีน และในทั้ง สี่ เวอร์ชันนี้นะคะ แน่นอนกลิ่นที่นุ้ยชอบมากที่สุดนะ ก็ยังคงเป็น อี ดี ที ค่ะ เพราะนุ้ยชอบกลิ่น ambroxan นะ และถามว่านุ้ยแนะนำให้ซื้อไหมแบบเอาแบบซื้อกับไม่ซื้อเลยนะ Elixir คือส่วนตัวนุ้ยยังไม่ได้ชอบมากขนาดอยากซื้อค่ะ และด้วยราคาด้วยรู้สึกว่าแพงไปสำหรับหนุ่มๆที่กำลังมองหากลิ่นเท่ๆนุ้ยก็แนะนำให้ไปลอง Ombre Leather นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อี ดี พี หรือว่าตัวใหม่ล่าสุด Ombre Leather Parfum ค่ะ ก็ไปดูรีวิวนุ้ยได้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย